อามิตาจี
นี่ เอ้ย
ในยายลูกในยาย ในยาย เอาไม่กวดออกดูนะ ในยาย ในตาลูกในตา <laughs> ในแม่ลูกในแม่ ในแม่
แม่เด้ แม่กันดูแม่กันเด้อ ไหนแม่แม่ไหน
ตาเพิ่นสี่ทักสิเนี่ย ฮะ
แม่เด้แม่เด้ แม่
ย้ายอ่ะ
ยายเด้ยาย ยายกัน ที่ยายเด้อเออ
สี่ทักสี่ทักสิเนี่ย
เออ
ตา
เออ ยาย ตา แม่เด้แม่เด้
พวกนี้มาติเนาะ
แม่
กูเลยงงเลยติแต่ตอนสี่ตาเพิ่งรู้
แม่
หอนมีอะไรนะคุณ